คาดเข็มขัดนิรภัยให้หนึ่งคะแนน
อ๋อเหรอ
อืม
ขอบใจจ้า
หยุดให้คนข้ามสามคะแนนเลย ไม่ฝ่าไฟเหลืองก็หนึ่งคะแนน ให้ทางคนอื่นไปก่อนเอาไปอีกสามคะแนน
แล้ววันนี้พ่อได้กี่คะแนนจ๊ะ
เก้าเต็มสิบค่ะ
เอ๊ะหายไปไหนหนึ่งคะแนนนะอ๋อ
สิบเต็ม
วินัยและน้ำใจบนท้องถนนเริ่มต้นได้ด้วยการเป็นตัวอย่างที่ดีโตโยต้าถนนสีขาว
บนเวทีระดับโลก สิบสอง สนาม สิบสอง ประเทศ จังหวะเครื่องยนต์คือจังหวะหัวใจ ความมุ่งมั่นคือแรงขับเคลื่อน การสั่งการคือการเคลื่อนที่ในทุกเสี้ยววินาที เมื่อทุกรายละเอียดสร้างมาเพื่อการตอบสนอง ผลลัพธ์คือแชมป์โลก World Touring Car Championship สองพันสิบ Chevrolet Cruze Engineered to Respond.
So sexy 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 ร้อนแรงเร้าใจ น่าค้นหา สวย เพรียว The New Hyundai Tucson The Sexy เอส ยู วี จาก Hyundai
และในช่วงของ Speed Society ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงของวันปีใหม่นะครับที่ทีมงาน Speed X TV ครับได้เดินสายนะครับไปสวัสดีปีใหม่บรรดาแหล่งข่าวนะครับที่เรียกว่ามีน้ำใจกับรายการของเรามาตลอดเวลานะครับจะมีแหล่งข่าวที่ไหนบ้างนะครับแล้วก็น่าสนใจยังไงกันบ้างนะครับลองไปชมกันครับแล้วก็ยังมีข่าวอีกนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่เรียกว่าอัปเดตนะครับหลายคนก็อยากจะเห็นจริงๆครับกับภาพของการทำลายรถนะครับของค่าย Honda ครับที่เรื่องของการประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับทำให้ Honda จำเป็นต้องทุบรถครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับเราไปถ่ายทำกันถึงนิคมรจนะกันเลยนะครับแล้วก็ปิดท้ายในช่วงของ Society ครับกับข่าวของก๊อฟ Honda แอล พี จี เอ ครับเป็นภาพของการแถลงข่าวนะครับว่ากอล์ฟ แอล พี จี เอ ปีนี้นะครับจะมีใครมานะครับจะมีนักกอล์ฟจากต่างประเทศมีใครที่น่าสนใจกันบ้างนะครับลองไปชมกันครับ สำหรับข่าวแรกในช่วงของ Speed Society ในวันนี้นะครับก็เป็นข่าวดีๆครับที่ทางทีมงาน Speed X TV ได้เดินสายครับไปสวัสดีปีใหม่บรรดาแหล่งข่าวต่างๆนะครับที่มีข่าวดีๆให้กับเรานะครับนำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นค่ายของทาง Toyota นะครับค่าย Honda แล้วก็ค่าย Hyundai รวมถึงค่าย Mazda นะครับนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งครับที่เราได้เดินสายไปสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับยังไงก็ตามครับขอบคุณมากๆครับแล้วก็ในปีหน้านะครับปีสองห้าห้าห้าครับปีนี้แหละครับปีนี้แหละครับเราก็จะดำเนินนะครับรายการของเราให้ดีอย่างที่ท่านนะครับให้โอกาสพวกเรามาตลอดครับ และสำหรับข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวอัปเดตล่าสุดครับที่ทาง Honda นะครับได้ประกาศทำลายรถยนต์ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมครับทั้งนี้นะครับรถที่จะถูกทำลายมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าสิบห้า คัน โดยแบ่งเป็นรุ่น บี โอ สองร้อยสิบเจ็ด คัน Jazz สองร้อยสิบสาม คัน City สามร้อยห้าสิบสาม คัน Civic หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน Accord เก้าสิบเอ็ด คัน ซี อาร์ วี สามสิบ คัน และ Freed หนึ่ง คันครับ โดยทุกขั้นตอนคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญนะครับ แล้วก็ภารกิจนี้ครับจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนเพื่อที่จะตอกย้ำความเชื่อมั่นของลูกค้าในเรื่องของคุณภาพรถใหม่ของ Honda ครับ และสำหรับข่าวต่อไปนะครับยังคงเป็นค่ายของ Honda อยู่ครับ โดยบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด และก็สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด นะครับ ร่วมจัดการแข่งขันกอล์ฟสตรี Honda แอล พี จี เอ Thailand สองพันสิบสอง ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าห้าห้า ครับ ที่สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับ พัทยาโอคอส เพิ่มเงินรางวัลครับเป็น หนึ่งล้านห้าแสนเหรียญดอลลาร์ และก็จะเพิ่มผู้เข้าร่วมแข่งขันนะครับเป็น เจ็ดสิบ คน แข่งขันกันทั้งหมด เจ็ดสิบสอง หลุมแบบไม่มีการตัดตัว สำหรับการแข่งขัน Honda แอล พี จี เอ Thailand สองพันสิบสอง นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับ ที่จะทำให้โลกได้ทราบว่าประเทศไทยครับพร้อมแล้วที่จะต้อนรับผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ ถึงแม้ว่าประเทศไทยนั้นจะประสบกับเรื่องของน้ำท่วมครั้งใหญ่ครับ แต่ว่าด้วยความร่วมมือร่วมใจกันครับ จะทำให้เราสามารถที่จะเป็นหนึ่งได้นะครับในภูมิภาคเอเชียครับ และสำหรับสัปดาห์นี้นะครับในช่วงของ Speed Zoom Up ครับก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันแล้วนะครับสำหรับ Nissan Almera ครับเราก็เลยไปทดสอบกันมานะครับว่า Almera นั้นดีจริงหรือเปล่าครับโดยเส้นทางคราวนี้ก็เป็นเส้นทางยาวๆเลยนะครับกรุงเทพเพชรบุรีปราณบุรีครับแล้วก็ไปถึงหัวหินครับโดยพี่แอ๊ะอัคทาในเรือนะครับเป็นคนทดสอบยาวๆแบบนี้ครับภาพของ Almera จะดีอย่างไรนะครับแล้วก็รถของเขาจะดีจริงหรือเปล่านะครับลองไปชมกันในช่วงของ Speed Zoom Up ครับ
ผมมั่นใจใน